หลาย ๆ คนมาถามนะครับว่าเอ้ยสนใจลงทุนกับโค้ชเต๊ะนะครับผ่านทางแพลตฟอร์มต้องทำยังไงผมจะมีเพจแล้วก็มีไลน์แอดนะด้านลงทุนก็จะโพสต์ทรัพย์เนี่ยตอนประมาณสัก สิบโมงเช้านะครับทรัพย์เนี่ยสมมติอย่างรามอินทราที่เราทำไปเราจะบอกว่าอ่ะราคาประเมินสามล้านห้านะครับรับขายฝากกันก็อนุมัติยอดก็อาจจะบอกว่าอนุมัติยอดที่ล้านแปดถูกไหมครับเราจะให้ประมูลเฉพาะดอกเบี้ยเพราะว่าเราไม่ให้เพิ่มหรือลดยอดเพราะมันเป็นความเสี่ยงนะครับแล้วก็ยอดนี้เป็นยอดที่ตกลงกับทางลูกค้าไปแล้วอาจจะไม่ไม่ได้ทุกวันนะสมมติอาทิตย์หนึ่งอาจจะ สามถึงสี่ วันนะครับแล้วแต่ทรัพย์ดอกเบี้ยเริ่มต้น เก้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับใครสนใจนะครับก็โอนเงินมา หนึ่งหมื่น บาทเราก็จะส่งไฟล์ประเมินโดยละเอียดเข้าไปทุกท่านก็ดูข้อมูลนะครับมีอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับเริ่มประมูลตอนบ่ายสามนะครับผมแล้วก็จะแจ้งดอกเบี้ยทุกท่านแจ้งได้หนึ่งครั้งนะครับเป็นการประมูลระบบปิดซองนะครับอ่าใน A บอกว่าอ่าให้ดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใน B ให้ สิบเอ็ด นะครับใน C ให้ เก้า นะครับ D ก็ให้ เก้า นะครับแต่ D มาหลัง C ถูกไหมอ่ะเราก็ใช้คนที่ให้ เก้าเปอร์เซ็นต์ คนแรกนะครับชนะ นะครับหรือว่าทรัพย์นี้อ่ะอาจจะมีความน่าสนใจน้อยนะครับมีคนประมูลประมาณ ห้า คน หก คนนะครับนะครับคนที่ได้ดอกเบี้ยต่ำที่สุดนะครับเป็นคนแรกนะครับก็ได้เป็นผู้ชนะนะครับเราก็จะโทรแจ้ง confirm นะครับว่าอ่าลูกค้าชนะการประมูลนะครับแล้วก็จะนัดทำธุรกรรมที่วันไหนกรมที่ดินไหนลูกค้าสะดวกมาเองไหมจะมอบอำนาจทางโค้ชหรือเปล่านะครับแล้วก็จะมีใบสรุปยอดให้นะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจประมูลครับอาจจะทักหลังไมค์มาทางผมนะครับหรือว่าทาง ไลน์ แอดก็ได้นะครับผมเดี๋ยวจะให้ทีมงานโทรเข้าไปคุยขอบคุณมากนะครับ